อีโคปรินท์เป็นกระบวนการพิมพ์สร้างลวดลายจากวัสดุธรรมชาติ อีโคปรินท์เป็นการสร้างลวดลายให้เกิดขึ้นบนผ้า โดยใช้วิธีธรรมชาติ ถ่ายความงามธรรมชาติฝากไว้บนผืนผ้า โดยลวดลายผ้าเกิดขึ้นจากความร้อนในขณะนึ่งผ้า ผลงานของแต่ละผืนผ้าที่มีความสวยและความลึกซึ้งของงานศิลปะที่ให้สีสวยงามแตกต่างกัน เมื่อนำมาออกแบบร้อยเรียงบนผืนผ้าจะคงความเป็นเอกลักษณ์ของใบไม้และดอกไม้เหล่านั้น สีของใบไม้มองด้วยตาเปล่าจะเห็นสีเขียวเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อนำมาผ่านกระบวนการพิมพ์สีธรรมชาติ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติจะฝากรอยสีธรรมชาติสวยงามบนผืนผ้านั้น ทำให้ผู้ลงมือทำผ้าแต่ละผืนมีความรู้สึกผูกพันกับธรรมชาติ เพิ่มจิตสำนึกรักธรรมชาติ เกิดความสุขใจ มีสมาธิ ความสงบภายในที่เกิดขึ้นจากกระบวนการทางธรรมชาติ สำหรับวัสดุหลัก ใบไม้ สามารถนำมาใช้ได้หลากหลาย ใช้ได้แทบทุกชนิดพืช จะมีบ้างบางชนิดที่ไม่เหมาะกับการนำมาพิมพ์และให้สี อย่างเช่นใบไม้ที่มียาง ใบไม้เป็นวุ้น โดยก่อนนำมาย้อมผ้าหรือนำไปพิมพ์ผ้า จะนำไปทดลองก่อน เพื่อให้ได้ข้อมูลสีที่แท้จริง โดยจะนำใบไม้สด หรือวัสดุให้สีธรรมชาติ นำไปต้มเคี่ยวจนงวด โดยทุกขั้นตอนใช้ระยะเวลา จากนั้นจึงนำมาทดลองย้อม อย่างเช่นใบมะม่วง ใบขนุน ใบย่านาง ใบหูกวาง สะเดา กาบมะพร้าว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพืชให้สีสันสวยงาม พืชแต่ละชนิดให้สีสันต่างกัน ใบไม้ส่วนใหญ่จะให้สีเขียว โทนเขียวขี้ม้า ให้สีเหลืองน้ำตาล แต่ก็จะมีบางใบ บางชนิด อย่างเช่นหูกวาง ให้สีโทนเหลือง หรือแม้แต่ดอกไม้ ดอกดาวเรือง ก็จะให้สีเหลือง เช่นเดียวกับขมิ้นชัน ที่จะให้สีเหลือง ขณะที่ฝางให้สีแดงและสีชมพู หรือใบไม้บางชนิด ในชนิดเดียวกัน ให้สีทั้งสองสี อย่างเช่นใบมะม่วง ใบสดให้สีเขียว ส่วนใบแก่ที่หล่นร่วงให้สีน้ำตาล สำหรับขั้นตอนในการพิมพ์ลายใบไม้ธรรมชาติประกอบด้วย ขั้นตอนการทำมอร์แดนซ์เพื่อช่วยในการติดสีของเม็ดสีพืชดีขึ้น ขั้นตอนการแช่ผ้า ให้เม็ดแป้งในผ้าหลุดจากโครงสร้างเส้นใย ขั้นตอนการเก็บใบไม้ ขั้นตอนการวางใบไม้ จะมีความเป็นเอกลักษณ์และจินตนาการของผู้ผลิต ขั้นตอนการม้วนเก็บ ต้องอาศัยประสบการณ์และเทคนิคในการฝึกปฏิบัติ ขั้นตอนการนึ่งพิมพ์สี ขั้นตอนการซักตาก ขั้นตอนการรีดและบรรจุหีบห่อผลิตภัณฑ์ ศูนย์การเรียนรู้การพิมพ์ใบไม้ลายธรรมชาติ กรมทหารราบที่สี่ ค่ายจิรประวัติ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ ได้พัฒนาทักษะการพิมพ์ลายใบไม้ธรรมชาติ พร้อมทั้งดำเนินการรวบรวม เผยแพร่องค์ความรู้สู่ชุมชน เพื่อพัฒนาต่อยอดการออกแบบ สร้างผลิตภัณฑ์ เพื่อการใช้งานในหน่วย และเพื่อการจำหน่าย และสร้างรายได้ โดยมีผลิตภัณฑ์แปรรูปได้แก่ ชุดแฟชั่นสตรีผ้าพิมพ์ลาย เสื้อผ้าไทยพิมพ์ลายใบไม้ธรรมชาติ พัดผ้าหนังกบพิมพ์ลายใบไม้ธรรมชาติ กระเป๋าแฟชั่น ผ้าพิมพ์ลายใบไม้ธรรมชาติ ผ้าอเนกประสงค์ ผ้าคลุม ผ้าต้วบ นำผ้าพิมพ์ลายมาตกแต่งปกสมุด หมวกชายทะเล ถุงคลุมชุดสูท เนื่องจากธรรมชาติมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามฤดูกาลและสภาวะแวดล้อม ส่งผลให้สีสันในใบไม้แต่ละใบทรงคุณค่าและสวยงามตามธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์ผ้าพิมพ์สีธรรมชาติ เชื่อมโยงกับวิถีธรรมชาติ ง่ายต่อการบำรุงรักษา ประหยัดพลังงานและต้นทุนในการดูแล ผลิตภัณฑ์ผ้าสีธรรมชาติ จึงเป็นสัญลักษณ์ของการรักษาความสมดุลของธรรมชาติ และยังสร้างศิลปะแฟชั่น ที่ให้ทั้งคุณค่าและราคา